สวัสดีค่ะมาพบกับอ้อกกอกนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุหลานลุงพลนะครับ ตอนนี้ก็จะมาอัปเดต เรื่อง นี่แหละ โครงสร้างที่จะย้ายปู่
เอามา อ่ะ
นะครับ ผมก็ตอนนี้นะครับ งานก็คืบหน้าไป ว่าวังเว้นนี่เท่าไหร่ก็ 99% 99%
99% ไม่เอาเรียกไป90
90 แต่ตอนนี้น่ะมัน
อืม
99.9 แล้ว เพราะว่าเหลือแค่ตอหม้อตัว
อืม
99.9
เดียว
อ
ตอนืนี้ก็กำลังตัด
ม
กำลังกระเทาะปูนออก
อ๋อ โอ
ตอหม้อต
อืม
้ที่ป้าเข้าไปเมื่อกี้นี้
รงที่เป็นส่วนเสียนของท่านใช่ จะย่างเข้าไปก็เห็นอยู่ตัว
อืม
ขยับกำลัง เพราะว่าส่วนลำตัวเราก็ตัดแล้ว
อืมเรียบร้อยหมดละ
ก็เหลือแต่ตัดเหล็กก็เหลือจุดเดียวก็กำลังครับ
จุดเดียว
ก็น่าจะเสร็จก่อน 18 นาฬิกานะ
อืมหืม
เร็ว
เออหัวแดงขึ้น
โอ
เราก็จะ
รายการ
้
<laughs> น่าจะได้ย้ายเร็วๆนี้เนาะน่าจะมีกำหนดการเร็วๆนี้นะครับผม
อืม แต่ป้าพอรู้แล้วนะ
ฮะ
ฮะเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะขึ้นไม่ไหวยังไงเนี่ยถ้าอยากจำอะไรมันขึ้นไม่
หืม
อีหยังก่อขึ้น
ไหวแล้ว
คือรู้นะบัดเทอนี้
ฮะ ยัง
เอารู้แม่นอยู่บ่ มาบัดเทอนี้
ฮะ
พอสิถามบัดเทอนี้
เออ ฮะ
ที่ถามอยู่
เพิ่น ว่าบ่เพิ่นว่าเพิ่นหูจักแล้ว
รู้เรา
แล้วงานเราน่าจะเสร็จวันนี้
อ๋อสิวันนี้ตรงนี้
แม่นเอามาถือกล่องกันนะ
เหลือตรงโน้นไง
มาบัดเทอนี้ค่อยสิถามเจ้าบัดเทอนี้
โอ้ ย ฮะ
งานเราน่าจะวันนี้ก็น่าจะเกือบ 100% แล้ว แล้วทีนี้วันย้ายบัดเทอนี้
โอ้ยไปสัมผัสให้เมื่อกี้ไว้สัมผัสสร้างหนูแล้วเมื่อกี้
บ่สัมภาษณ์ข่อยพอแล้ว
อืม
สร้างหนู30 ปี
เจ้ากระถามข่อยขึ้นก็ได้แต่ว่า
ฮะ
เจ้าหูกำหนดการเนาะกำหนดการ
คร่าว
คร่าวๆ
อ่ะ
ได้ย
คร่าว
ๆคร่าวๆคร่าวๆได้ยินลุงมา
ินลุงเว้ามาแม่นบ่
ๆตื่นเต้นตื่นเต้น
เดี๋ยวคงจะให้ลุงแจ้งอีกทีนึง
ครับ
ก็คือวันที่18
โอ
ตรงกับวันเสาร์
้
แล้วกับวันเสาร์
เสาร์กับแข่งคือกัน
เป็นเลขอันนี้ด้วยนะป้า8
วันเสาร์
บวก 9เอ้ย8 บวก 1
8 บวก 1
เป็น 9
เป็น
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 เก้า
เก้า
9
เป็นเลขมงคลด้วย
แล้วก็ถือว่าเป็นเลข 8ด้วยแต่เราก็ถือเลข9ไว้ด้วย
แม่น
ใช่
เนี่ยก็ไปในตัว
เลข8 กับเลขนี่ลักษณะเพิ่นน่ะ
แล้วก็ถือว่าเอา8
เป็นเลขแปด
บวก 1ก็เป็น9ก็คือ18นั่นแหละ
อืม
โอ้วันกำหนดการก็คร่าวๆเนาะ
คร่าวๆ
ก็ยังไม่กา
คร่าว
เดี๋ยวลุงคงแจ้งอีกทีนึงแหละ
รันตีนะ ครับผมแล้วบัดนี้อยากถามบัดนี้
ป้าเป็นผู้น้อย
อยากถามบัดนี้ความรู้สึก
ถามยัง เข้ามาซื้อยัง
โดยรวมไหมความรู้สึกโดยรวมหมายถึงว่า เทรนช่างทำงานอย่างนี้นะในการย้ายองค์ปู่นะความรู้สึกเป็นยังไงใช่โดยรวม
โดยรวมใช่ไหม คือเอาจริงๆนะจากยูทูบเบอร์ ไม่เป็นงาน ไม่เป็นออกไม่เป็นอย่างพวกก่อปูนก่ออะไรไม่เป็นอะไรเลยคือเขาเป็นแค่ถ่ายรูป ก็จะมีแบบทำเล็กน้อยเริ่มทำ หลังจากทำออฟฟิศลุงทำห้องน้ำทำอะไรบ้างก็คือเริ่มมาจนกลายเป็นยูทูบเบอร์ช่าง จากการที่มีช่างตั้มด้วยทำกับช่างตั้มไปด้วยสลับกันไปสลับมาคือมีการแลกเปลี่ยนความรู้ การช่างออกอย่างนี้คนนี้เป็นก็สอนคนนี้ทำดีก็สอนแบบนี้แบบนี้มันก็เลยพากันเป็นกันหลายคน นะแล้วก็มีตรงท่าเฉพาะตรงองค์ปู่เนี่ย พอเรามาไม้ทำจริงจังก็คือตรงองค์ปู่จริงๆนะ ยูทูบเบอร์ทุกคนที่ทำจริงจังตรงองค์ปู่นะที่มีช่างมาคุมมีอะไรมาคุมแล้วเขาก็ทำเราทำตามเขาแล้วเขาก็แนะนำเราอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นการทำที่แบบ
ๆอืม
จริงจังมากขึ้นแล้วก็
แต่ว่าก็หลายนะว่ายูทูบเบอร์ผู้ชายนะ
ทุกคนทุ่มเทมากดำปีกันหมดเลย
อืม
แมนครับ
ใช่
โดยเฉพาะ
ดำ
ดำจน
คน
เนี่
แหล
นี้
ยดูคนนี้ก็
อันนี้ดำจนแดง
อันนั้นน่ะ
ดำจนหัวแดง
ไม่ มันห้อนห้อน
ร้อนมาก
มันร้อนจริงๆข้างในน่ะเพราะว่าเราเชื่อมไง
อืม เชื่อมด้วย
งานเชื่อมมันไฟทีนี้มันร้อนเชื่อมโอ้ยมือแรกสองมือแรกน่ะ
บวกแดดด้วย
คือ
เครื่องเชื่อมมันสี่เครื่องน่ะ
เอาจริง
อืม
ความร้อนสิไปใส่
เวลาพักกินข้าวเขาน้อยมาก กินปั๊บลุยปั๊บ
ใช่
ยันค่ำเช้าตื่นมาไปปั๊บกินกาแฟเสร็จไปปั๊บทำเลย
เช้าตื่นมาไปแต่เช้า
ลุงไอ้ตาโกนก็บอกอยู่
หน้าก็ลอก
บางทีลุงกับข้าวไม่กินแบบลุงทุ่มเทมากเลย
ไม่กิน
อืม
บางที ทั้งวันกินข้าวครั้งเดียวอ่ะ เพิ่งกินแต่ยังเกาะ ไม่กินกาแฟกับไปเครื่องดื่ม
มีแต่มีเครื่องดื่มแล้วพวก สปอนเซอร์เอ็มร้อย
อืม
อืม
นะ
กินแค่เครื่องดื่ม
นอกจากหิวจริงๆถึงจะแวะมากินอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีจะแวะมากินก็ มีมารมาขัดก็มีกำลังกินอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
อืมอ๋อ
ไม่ไม่จริงๆนั่นถ้าถ่ายคลิปถ่ายรูปให้ดูได้นี่อยากได้เห็นว่า ทุกคนนี่
เต็มที่มากๆ
สุดยอดมากๆเลย
แต่ป้าไปแอบถ่ายไว้อยู่นะ
อืม
อย่างเช่น
แต่ลุงไม่ให้ป้าลง
ตอนแต่ว่าตอนเฮาน่ะนะตอนเนี่ยคือตัดต่อหม้อนี่
คือทุกคนทุ่มเท แล้วก็
นอนเลยนะเกลือก็กี่ดินเลย
เอาเอง
อืม
อืม
กับตันช่างพงแอดชัย แอดชิด โจ้กกอก
โกโกไล
บ่าวนุโกโก้ไลท์ มีใครอีกอ่ะ
ก็
ช่างตาม
มันก็เยอะนะยูทูบเบอร์ผู้ชายนะ
ช่างตั้ม ยูทูบผู้ชายน่ะใน
อืม
ก็เกือบทั้งหมดที่อยู่ตอนนี้นะในโพธิก็นี่พี่นายนี่
โพธิ ทั้งหมด
แต่ก่อนก็บ่แม่นว่าบ่ให้เพิ่นได้แต่ก่อนนี่
แต่ก่อนก็เป็นสายวิ่งรถ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้น่ะ
เดี๋ยวนี้
แกทำจริงจังเลยนะมาทุกวันแล้วก็ลุย
จริงจังเลย ลุยเต็มที่
ลุยทุกวัน
ทำให้งานเรามีความคืบหน้าไปไวมากๆแล้วก็
แล้วมันสนุกด้วยมันหลายคน
มันหลายคนสนุก
มันได้เว้าหยอกเว้านี่กันมันม่วนนะเฮ็ดงานไปทั้งเทื่อมันเพลิน
มันมวนถึงแม้จะไม่ได้ถ่ายคลิปนะทุกคนก็อดทน
แต่ทุกคนก็เต็มใจ
ถึงแม้ยอดวิวจะไม่มีบางคนแบบเหมือนกับปิดคลิปเลยลงแค่วันละคลิปหรือ2คลิปหรือแทบจะไม่ได้ลงเลย
ตกอยู่แล้วเดือนนี้
ทุกคนก็คือทุ่มเทกันหมดเลยเพื่อจะให้ปู่เนี่ย
ทุ่มเททั้ง แรงกายแรงใจ
เรียกว่าเดินทางไปถึงจำปาดงแบบดีที่สุดน่ะ แต่เราก็ยังไม่เคยเห็นการเคลื่อนย้ายนะเรายังไม่เคยลองอะไร
นี่แหละ
ครั้งแรกนี่แหละ
น่าจะครั้งแรกของ
แต่ว่า
ครั้งแรก
ประเทศแล้วแหละ
ครั้ง
ใช่
ใช่
แรกของเรานี่แหละเอาง่ายเลย
ของกกอกเลยแหละ
ของประเทศเลยแหละ
เอาง่ายเลย
ประเทศนั่นแหละ
ใช่
ของเรานี่แหละที่แบบว่ารู้สึกว่า
องค์ใหญ่กว่าเพื่อนหรือเปล่า
อันนี้ก็คือยิ่งใหญ่สำหรับเราแล้วนะเราก็เลย
มันเคยมีแต่
องค์ใหญ่ด้วย
ลุ้น
มันไม่ใหญ่เท่านี้นะ
ทั้งลุ้นทั้งตื่นเต้นทั้งอยากจะเห็นภาพนั้น
ใช่
ค่อยเชื่อว่า FC หลายคนก็สิอยากเห็นภาพในมือนั้น
นะ
ค่ะ
อยากเห็นเหมือนกันเดี๋ยวเรารอดูว่า
จริง
จะยังไงอะไรต่อไปแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็ถ้าเสร็จงานตรงนี้แล้วก็เดินทางไปต่อที่จำปาดงนะเพื่อจะ
ๆครับ
อ่า
ทำต่อหม้ออะไรให้มันเรียบร้อยเพื่อจะรองรับเพราะว่า
ไปเตรียมงานทางนู้นรอ
ค่า อะไรนะค่าเครนเนี่ยต่อวันเนี่ยมันจะ
เผลอไม่ได้เลย
เคนน่ะเคนน่าจะใช้สองคัน
เรียกว่า 2เลยเหรอ
สอง
แค่คันเดียวก็เยอะโอเค
อืม
อืม
ก็
มันต้องช่วยกัน
เราก็พยายามที่จะทำตอหม้อไว้คือไปถึงปั๊บแล้วก็ให้ตั้งไว้ก่อนเลยเพื่อประหยัดค่าเครนลงไป
อืม
ใช่เพราะว่ามันคันมันจ้างสองเทื่อมันก็สิเสียหลายเทื่อ
ให้เหลือชิ้นเล็กเอา ก็คือจะพยายามเอาชิ้นที่ใหญ่ๆเนี่ย ตั้งที่ตอม่อให้ได้ก่อน
อืม
แต่ที่เหลือก็แต่ถ้าตั้งได้วันเดียวได้ก็คงจะโอเคแต่เดินทางกว่าจะถึงเนาะ
อืม
ก็นั่นแหละ ความคืบหน้าก็ 99
ไม่น่าไม่น่า
จุด99 แล้วแหละ
ไม่น่า
99.99%
ไม่น่าออกไปเลย
บัดนี้บอไม่ทีนี้ค่อยค่อยข้ามอีกคำถามหนึ่ง
อ้าว
นะ
ฮะ
ทำไม
คุณถาม
มือ เนี่ยรู้สึกยังไงกับ วันเลิกมือที่เฮาสิย้ายเพิ่นนี่มันเป็นวันที่จังใดรู้สึกจังใด
มันก็เป็นเลิก
มันเป็นวันที่ดีไหมหรือว่า
เอาให้
ยังไง
มันเป็นเลิกสะดวกบ้างอะไรบ้างแล้วก็ วันดีอ่ะไม่งั้นลุงคงไม่เลือก
เพราะว่าไม่เพราะเราก็กำหนดไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
กำหนดไม่ได้แล้ว
อืม
แต่ทีนี้มันมากระชั้นชิดแล้ว
วันนั้นที่เอาขันเขาเรียกว่าอันนี้ก็ตามความเชื่อกันเนาะแล้วป้าก็เอาขันห้าขันแปดไปไหว้ปู่ปาริจิต
อืม
อืม
วันที่มีฝนตกตรงนั้นแหละมันจากๆแหละ
อืม
แล้วก็ ก่อนที่จะมีเรื่องมีราวอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ป้าก็บอกกับปู่ปาริจิตว่า
อืม
อยากให้ปู่ไปแบบสง่าผ่าเผยอยากให้ปู่ไปแบบดังๆแบบโลกได้รู้อะไรประมาณนี้
อืม
อืม
นะแล้วก็
ขนลุกเลย
ถ้าปู่จะไปวันไหนเนี่ย
เข้าห้องน้ำ
<laughs> ถ้าปู่จะไปวันไหนให้ปู่เลือกวันเองป้าบอก
พรุ่งนี้
ก็คือเหมือนว่าถ้าเสร็จวันไหน พร้อมวันไหนเนี่ยปู่ก็คงจะ คิดว่ามันจะดำเนินไปของมันเองอ่ะ
ครับ
เพราะว่าอะไรที่เรามองไม่เห็นนะเราก็ไม่อยากจะเขาเรียกว่า ลบหลู่ดูหมิ่นอะไรเลยนะ
อืม
ก็เลือกเอาวันที่คิดว่าพร้อมแล้วไปได้เลย แล้วก็
อืม
เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้เนี้ย
พูดถึงอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออันที่ว่ามันอันที่ว่าหยังก็ว่าบ่ายเพิ่นบ่เรื่อง
ค่ะค่ะ นั่นแหละวายเพื่อนนั่นแหละ
เรื่องการทำงานแล้ว
ก็มีเรื่องมีเล่าก็ได้ออกข่าวจนได้อะนะ
อืม
อืม
สร้างเพิ่นอัน
<laughs> เออก็ตามนั่นแหละแล้วก็ วันเนี่ย ป้าว่าปู่คงเลือกแล้วแหละ ถ้าเราเคลื่อนวันไหนก็คือวันนั้น
ใช่
อืม
เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือเรากำหนดมือนี่ เริ่มแรกแฮงว่าวันที่9 บัดนี้มาว่าวันที่13
อืม อืม
แต่มันไม่ทันไง
ไม่ทันคือแบบป้าก็
อืม
ไม่ขอปู่มันจะขอแกว่าเอาโอเควันไหนปู่อยากไปปู่ระบุเลยดีกว่า
อืม
ถ้าพร้อมก็คือเหมือนใจเราพร้อมมาแหละ
ครับ
ถ้าใจเราพร้อมก็เหมือนก็ถ้าระบุวันนั้นเลย อืม
อืม
ผมก็โอเคครับ
โอเค
เฮ้ย
นะ
โอเคค่
ขอบคุณค่ะ
โอเคแล้วเหรอ
ะ
โอเค
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม
เอาไว้แค่นี้
นี่
อ้อ
โอเคครับ
ไก่ก็น่ะ
กกอกด้วยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นึกว่า
ค่ะ
ไม่น่าเอาไปนอก